เท่าที่รู้กันก็คือท่านเป็นอดีตคณบดี คณะแพทยศาสตร์ที่ศิริราช แล้วก็ในตอนหลังเมื่อท่านเกษียณอายุราชการแล้ว ท่านก็เป็น นายกแพทยสภา เป็นนายก
ใช่ครับ แพทยสมาคม
แพทยสมาคมคือแพทย์ทั้งหมด แล้วก็ยังมีอะไรต่ออะไรอีกมากมายเลยทีเดียว
ครับ
ในวันนั้นวันที่ท่าน รับตำแหน่ง นายก
นายกแพทยสภาครับ
แพทยสภา ก็มีเลี้ยงกัน ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ อาจารย์อัจจิมาเศรษฐบุตร ก็ได้ปรารภขึ้นมาว่า ในฐานะที่ ในวันนี้เป็นวันที่ ครบรอบ10 ปีของศูนย์โรคหัวใจ
ต้อง
โรงพยาบาลกรุงเทพ ก็ควรจะมีโครงการอะไรที่จะทำถวาย
ครับ
ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ก็คิดอ่านกันไป ในที่สุดก็ลงตัวว่า จะ ทำการผ่าตัด โรคหัวใจ ให้แก่ผู้ที่ยากไร้จำนวน72ราย ซึ่งรายละเอียดในการที่ดำเนินโครงการนั้น ผมจะขอให้คุณหมออรุณได้เล่าให้ฟังแต่พอสังเขปนะครับ
ครับ เมื่อเดือนมีนาคมนะครับ ผมได้รับเชิญจากทางโรงพยาบาลกรุงเทพให้มาเป็นประธาน ในการเปิดงานเฉลิมฉลองศูนย์โรคหัวใจของโรงพยาบาลกรุงเทพ ซึ่งได้ทำการมาแล้วเป็นเวลา10 ปีในฐานะที่เป็นนายกแพทยสภา และในขณะเดียวกันก็เป็นนายกแพทยสมาคมด้วยนะครับ ในขณะที่มาเปิดงานนั้นก็ได้รับคำ ได้ยินคำรำพึงรำพันจากท่านผู้อำนวยการ คุณหมอพงศักดิ์
ครับ
แล้วก็คุณหมอปราเสริฐปราสาททองโอสถด้วยว่า โรงพยาบาลเอกชน อย่างน้อยที่สุดก็โรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยก็มีขีดความสามารถที่จะผ่าตัดโรคหัวใจได้ และดำเนินการผ่าตัดมาเป็นเวลา10 ปีผ่าตัดคนไข้ไป ไม่ต่ำกว่า ร้อยรายเป็นร้อยรายขึ้นไปนะฮะด้วย ผลที่ดีมากมีอัตราตายต่ำ เป็นที่ยอมรับได้ นอกจากนั้นก็ยังมีโรงพยาบาลอื่นๆอีกเช่นโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์โรงพยาบาลบางปะกอกโรงพยาบาลเปาโล โรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลธนบุรีโรงพยาบาลเจ้าพระยา 8-9 แห่งด้วยกันที่มีขีดความสามารถที่จะผ่าตัดหัวใจได้
9โรงด้วยกัน ครับ ไอ้ขีดความสามารถเนี่ยผมขอได้อนุญาต
ครับ
ถามเพื่อเป็นความรู้สักหน่อย
ครับ
ขีดความสามารถนี่หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงว่าจะต้องมีแพทย์ศัลยแพทย์ มีอายุรแพทย์หัวใจ
ครับ
ศัลยแพทย์หัวใจ คุณหมอดมยาหัวใจพยาบาลที่ส่งเครื่องมือ รวมทั้ง ICU หอผู้ป่วยอาการหนักหลังจากผ่าตัด แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต้องพร้อมมูลครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ดังนั้นในการผ่าตัดหัวใจแต่ละรายนั้นจะต้องใช้เงินต้นทุนนั้นค่อนข้างสูง โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยตกประมาณ 2-4 แสนบาท แต่ถ้าทำอย่างประหยัดไม่มี โรคแทรกซ้อนมากมายนักก็อยู่ในวงเงิน
ครับ
200,000 ถึง 250,000 เนี่ยนะครับ
หมายความว่า
ก็ได้ครับ
พอผ่าตัดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีดูแลต่อไปอีกใช่ไหมครับ
แน่นอนครับภายใน 24-48 ชั่วโมงต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นะเพราะว่าอันนี้อาจจะเกิดผลแทรกซ้อน เนื่องจากผลของการผ่าตัดหรือ ว่าด้วยธรรมชาติของผู้ป่วยเองเนี่ย เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดถ้ามีอาการผิดปกติเพียงเล็กน้อยนั่นคุณหมอจะต้องเข้าแก้ไขได้ทันท่วงทีครับทันทีเลยครับ
ทันทีเลย สำหรับโรงพยาบาลในภาครัฐนั่นนะ
ครับ
บุคลากร ไม่เพียงพอใช่ไหมครับ
บุคลากรในภาครัฐก็มี จำนวนจำกัดเช่นเดียวกัน แล้วก็ทรัพยากรทางเครื่องไม้เครื่องมือหรือ ห้องผ่าตัดหรือห้องผู้ป่วยหนัก มีอยู่จำนวนจำกัดครับนะฮะโดยเฉพาะทางพยาบาลเนี่ยนะครับ
ครับ
มีไม่มากนัก ฉะนั้นขีดความสามารถในการผ่าตัดผู้ป่วยโรคหัวใจนั้น ก็ต้องอาศัยประกอบกันในหลายๆประเด็นเนี่ยนะครับ
เป็นทีมเลยทีเดียว
เป็นทีมครับให้จึงทำให้
ทั้งก่อนผ่าตัด
ทั้งก่อนผ่าตัด
หลังตอนผ่าตัดและหลังผ่าตัด
ครับ ครับ ฉะนั้นจึงเป็นขีดจำกัดในการที่จะรีบเร่งผ่าตัดผู้ป่วย
อ๋อ ครับ
นะครับ ผู้ป่วยเหล่านี้คอย รับการผ่าตัดเป็นเวลานาน บางแห่งเป็นปี นะครับ ฉะนั้น คนไข้พวกนี้ก็ไม่มีขีดความสามารถที่จะ มารับการผ่าตัดทางภาคเอกชนได้
ไม่มีเงินมีทอง
ค่อนข้างยากครับ
เพราะยากไร้
เพราะยากไร้ครับอันนี้ก็ต้องคอยไปมีหลายราย ทนพิษ พยาธิสภาพไม่ไหว
ฮะ
ไปก่อน
ก็ไปซะก่อน
ไปซะก่อน
คอยไม่ไหว
คอยไม่ไหว
ก็ ไม่ได้อยู่ในคิวก็ออกจากคิวไป
ลาไปเกิดใหม่
อ๋อ
ครับ นะฮะ
ส่วนใหญ่ของผู้ที่ป่วยเจ็บเนี่ย จะเป็นคนที่ ยากไร้
คนไข้ หัวใจเนี่ยมี ฐานะทาง เศรษฐกิจต่างๆกันไป
ครับ
ขึ้นกับโรค ที่เราได้ยินกันอย่างเสมอและบ่อยหูที่สุดคือการทำบายพาส
ครับครับนั่นแหละครับ
การไดเลตเส้นเลือด
ครับ
พวกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีอันจะกิน
เพราะว่ากินดีอยู่ดี
ไม่ดีอยู่ไม่ดี
เป็นยังไงล่ะครับ
เพราะว่ากินมันผิดลักษณะกินมากเกินไป กินอาหารไม่ได้ตามสัดส่วนเขาอะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
เรียกว่าตามใจปาก
ตามใจปากครับ
อ๋อ
มันก็เกิดความ ผิดสมดุลขึ้น ในร่างกาย นะครับมีไขมันไปจับที่เส้นเลือดขนาดเล็กๆเนี่ย มากขึ้นโดยเฉพาะที่หัวใจที่เส้นเลือดหัวใจเนี่ยนะครับ
ครับ ที่เขาเรียกว่าบายพาส
ที่เขาต้องทำผ่าตัด รัดเส้นทางเดินเพราะว่าเส้นเลือดจากเส้นเลือดใหญ่ไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันเกิดอุดตันขึ้น จะต้องทำทางเบี่ยง
ครับ
พาเลือดไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อหัวใจ
เอาทำดีทัวร์เลยนะ
นะครับ
เหมือนกับเราสร้างถนนเนี่ยนะ
เหมือนกันแบบเดียวกันครับ
เอาตอนนี้ทางเบี่ยง
ครับทางเบี่ยงนะฮะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ ในระยะหลังๆนี่ก็มีการพัฒนาทางวิธีการช่วยเหลือ ก็พยายามที่จะสอดเครื่องไม้เครื่องมือเข้าไปโดยไม่ต้องผ่าตัดหัวใจ เข้าไปในเส้นเลือดเพื่อที่จะไป
อย่างที่เรียกว่า
ดึงเอาไอ้ส่วนที่มันอุดตันออกซะ
อ่า อ่า
เท่านั้นนะฮะเหมือนกับเรา
อ่า
ทำความสะอาดท่อน้ำเสียนะ
อ๋อ
ชักมันออกมาไอ้ที่มัน
อ๋อแต่ใช้เครื่องมือ
ใช้เครื่องมือครับ
ไม่ใช่นักโทษนะ
ไม่ได้นักโทษแต่มือไม่ถึง นะฮะ
<laughs> ทีนี้สำหรับ
ครับ
คนไข้ที่ส่วนใหญ่ เป็นผู้ที่ฐานะไม่ดีเนี่ย
ครับทีนี้มี โรคที่คนยากไร้ส่วนใหญ่ที่อยู่ตาม ชนบทไม่ว่าชนบทเมืองไม่ว่าชุมชนเมืองหรือว่าชุมชนต่างจังหวัดนะครับ
ฮะ
ที่พบบ่อยมากก็คือโรคติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ก็มีไข้ มีเป็นหวัดแล้วก็ เจ็บข้อ
ปวดตามข้อ
ครับปวดตามข้อมือข้อเท้าเนี่ยนะครับ
ไอ้โรคที่เขาเรียกไอ้ rheumatic fever นี่มันเหมือนกันไหม
อันเดียวกันนะครับครับครับคือ
อันเดียวกันนะครับ
rheumatic fever จากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อโตขึ้นก็ ไข้การเจ็บก็อาจจะหายไป แต่ว่าเชื้อโรคมันไม่ได้ตายไป มันก็ไปเกาะติดอยู่ตาม ลิ้นต่างๆอาจจะไปติดที่ลิ้นหัวใจเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดพยาธิสภาพ เกิดขึ้นทางหัวใจนี่โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะฮะ
นี่หัวใจนะฮะ
หัวใจครับ เปิดดูข้างในนะฮะ
ครับ เปิดพระอบดูฮะ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้คือช่องหัวใจ
ฮะ
ล่างซ้าย ขวานะฮะแล้วก็ช่องบน ขวาแล้วก็ซ้ายนะฮะ สี่ช่องด้วยกัน ลิ้นหัวใจเนี่ยจะอยู่ระหว่างช่องบน กับช่องล่าง ช่องล่างมีหน้าที่ที่จะปั๊มเลือดออกไปที่มาจากร่างกายก็ตามที่เข้ามานะฮะแล้วจะสูบฉีดขึ้นไปใน
ครับ
ช่องบน แล้วช่องบนก็จะส่งเลือดเข้าไปที่ยังปอดไปฟอก เมื่อปอดฟอกเลือดเสร็จแล้วก็จะส่งกลับมาหัวใจอีกเช่นเดียวกัน เข้ามายังช่องบนแล้วก็กลับมาที่ช่องล่างนี้ เพื่อที่ช่องล่างนี้จะได้บีบเลือดส่งเข้าไปในเส้นเลือดแดงใหญ่ไปเลี้ยงร่างกายทั่วๆไป เพื่อที่จะนำออกซิเจนจากที่เราหายใจผ่านไปปอดเนี่ยนะฮะเอาเข้ามาผสมนะครับ พยาธิสภาพที่เกิดขึ้นจากที่เราเรียกว่ารูมาติกเนี่ยนะครับ มันไปทำลายลิ้นหัวใจ ทำให้ลิ้นหัวใจนั้นปิดก็ไม่สนิทเปิดก็ไม่สุด
อ๋อ
นะฮะปิดไม่สนิท ก็
พอไหลเข้าไปมัน
ครับ
ย้อนกลับมา
ครับ
อ๋อ
ทำให้เลือดนั้นถ้าหากว่ามันไม่เปิดเต็มที่เลือดมันก็ ถูกขับออกไปจากช่องหัวใจล่างนี่ ได้ไม่เต็มที่ นะฮะจะทำให้หัวใจนี้ขยายใหญ่
เป็นหัวใจโต
โตขึ้นเป็นหัวใจโต หรือถ้าเมื่อเลือดสามารถบีบขึ้นไปได้แล้ว เมื่อบีบขึ้นไปได้ หนึ่งบีบเนี่ยนะฮะ ลิ้นหัวใจมันควรจะปิด แต่มันไม่ปิดมันหมดแล้วมันแหว่งไว้แล้ว
อ้าว
เลือดก็ต้องถอยกลับมาอีก ก็ทำให้หัวใจทำงานมากขึ้นหัวใจก็โตอีก
เอาอีก
ดังนั้นพวกนี้ ถ้ามีอาการมากขึ้นคนไข้ก็หอบเหนื่อย โดยปกติธรรมดาทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะก็ต้องทำการแก้ไขโดยเปลี่ยนลิ้นของหัวใจ
ทำอะไรก็ไม่ได้
นะครับ เนี่ย
เดี๋ยวนี้เขามีลิ้นหัวใจเทียมเหรอฮะ
มีครับขณะนี้ส่วนใหญ่จะใช้ลิ้นหัวใจเทียมเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดิมทีเราก็มีเอาผ่าตัด เอาลิ้นหัวใจจาก คนก็ตามหรือว่า เนื้อเยื่อจากสัตว์อื่นก็ตามนะฮะที่ทดลองใช้แต่ว่าขณะนี้ใช้ลิ้นหัวใจเทียม มากที่สุดนะครับ
ครับ
ครับ
ก็พอจะรู้กัน
ครับอันนี้เป็น
ว่า ฮะ
ในคนไข้ที่ ยากจนเป็นส่วนใหญ่นะครับ เกือบจะ 100% อาจจะมีคนร่ำรวยเป็นบ้าง
ครับ
คงจะมารวยระยะหลัง
แต่ก็น้อยน้อยมากนะครับ
โรงพยาบาลภาคเอกชนเนี่ยที่พอมีกำลังทั้งทางฝีไม้ลายมือแล้วก็พอมีกำลังทรัพย์บ้างเนี่ย
ครับ
ก็ช่วยกัน เพื่อทำงานเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่ทรงมีพระชนมายุ 72 พรรษา
ครับ
นะครับเป็นการถวาย
พระราชกุศลไป
พระราชกุศลครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยครับ
ครับ
จากวงการแพทย์
เป็นการยืดชีวิต
เป็นการให้ชีวิตใหม่
ด้วย
ครับ
นะฮะ
นะฮะกับเขาเหล่านั้นซึ่งโอกาสในสังคมก็มีน้อยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วยิ่งในระยะนี้เกิด ที่ยุคที่เราเรียกว่า IMF คนที่พอจะมีสตางค์เคยใช้บริการของโรงภาคเอกชนก็หมดตัว
ครับ
ต้องไปเป็นยากไร้
ครับ
เพิ่มจำนวนของค่ายคอยมากขึ้น นะครับ ในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ
เลือก
เปิดโอกาสนี้ให้เขาได้ทำบุญทำกุศลทางการแพทย์รวมทั้งผู้ที่มีใจกุศลทั้งหลายที่อยากจะร่วมในการบริจาคผ่าไม่เป็นช่วยคนไข้ไม่เป็นเอาเงินมาบริจาคได้ที่หมอประเสริฐ
ครับ บริจาค ฮะ
ก็บอกว่าน่าจะที่ได้นำความนี้กราบทูล สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาเพื่อทรงทราบ
ครับ ครับ
พระองค์ท่านก็ทรงมีพระเมตตาอย่างสูง เห็นว่าเป็นโครงการที่ดี
ครับ
ทรงรับโครงการนี้ไว้ในพระอุปถัมภ์ ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของโครงการนี้ก็นับว่าเป็นพระกรุณาเป็นที่ยิ่ง
ครับ ครับเราก็ตั้งคณะกรรมการคัดเลือก
นะครับ ตั้งคณะกรรมการคัดเลือกขึ้นมา
ซึ่งเป็นแพทย์ใช่ไหมฮะ
แพทย์นั้นมีไว้สำหรับที่จะดูแล คนไข้ที่เหมาะที่จะทำการผ่าตัด
เป็นการเตรียมคนไข้
เป็นการเตรียมเป็นคนไข้
ส่วนการเลือกนั้น
ส่วนการเลือกว่าเป็นผู้ยากไร้
ทาง จริงหรือเปล่านะครับ
ที่สุดนั้น ก็คือมีกรรมการเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์
ครับ
ซึ่งเราได้รับ ความอนุเคราะห์จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งชาติส่งเจ้าหน้าที่มาท่านหนึ่งประจำอยู่ที่นี่แล้วก็
ครับ ครับ
จากรามาธิบดีจากจุฬาลงกรณ์แล้วก็จากศรีราชมาร่วมกันโดยมีคุณปีมาลากุลเป็นหัวหน้าทีม
ครับ ครับ
ในการที่จะตรวจสอบ ว่าเป็นคนไข้ที่ยากไร้เหมาะสมที่จะเข้าโครงการนี้
ครับ
และคนไข้ส่วนหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะเป็นส่วนใหญ่ที่อยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งคนไข้เหล่านี้เมื่อพระองค์ท่านเมื่อ ทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระนางเจ้า
ครับ
เสด็จไปยังถิ่นทุรกันดาร
ครับ
ไปทรงพบเห็นเข้าโดยทีมแพทย์ที่ตามเสด็จ ก็จะรับคนไข้เหล่านี้
ทรงรับไว้ ครับ
ในพระบรมราชานุเคราะห์
ครับ
แต่ละรายนั้นเมื่อเข้าไปผ่าตัดแล้ว ทั้งสองพระองค์ ทรง
พระราชทาน
พระราชทานพระ
เงิน
เงินส่วนพระองค์ เป็นรายๆไปซึ่ง เป็นเงินค่อนข้างสูง
ครับ
ครับก็จะรับเข้ามาในอยู่ในโครงการนี้ด้วยนะครับ
ผมเข้าใจว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ย
ครับ
ถือได้ว่าเป็นฐาน
ครับเป็นโรงพยาบาลที่เริ่มต้นนะฮะแล้วก็ถือว่าเราจะต้องทำให้ครบ
นะฮะ ครับ
72 ราย
72 ให้ได้
ให้ได้ ฉะนั้นมีโรงพยาบาลทั้งหลายเมื่อเราติดต่อไป
ก็มี ฮะ
นะฮะ เขาก็ทุกโรงพยาบาลยินดีเข้าร่วมในโครงการ
ครับ
ก็แจ้งความจำนงมาแล้วก็ได้ทำผ่าตัดไปบ้างแล้ว เช่นโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ซึ่งยื่นความจำนงมาว่าจะช่วยผ่าตัด 2-3 ราย แล้วก็โรงพยาบาลบางประกอบซึ่งยื่นความจำนงมาว่าจะทำ9ราย
9 ราย
ซึ่งโรงพยาบาลนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อ แต่ปรากฏว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถสูงเช่นกัน
ครับ
เจ้าของโรงพยาบาลเป็นคุณหมอ ที่เสนอที่จะเข้าช่วยเหลือถึง9รายนั้นเพราะว่าคุณหมอเกิดอุบัติเหตุหัวใจหยุดเต้นในขณะที่ ลีลาศอยู่กับภรรยาในงานฉลองรุ่นที่โรงแรมก็ได้รับการช่วยเหลือเข้าไปผ่าตัดหัวใจด่วน
ครับ ครับ
ที่โรงพยาบาลขั้นต้นกับที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลจุฬา ทำผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจ 3-4 เส้น ก็รอดชีวิตมาได้ก็เลย
ก็เลยก็แสดงความจำนง
มี ครับ
9รายเลยทีเดียวนะฮะ
9 ราย ครับโรงพยาบาลเปาโล
แล้วก็โรงพยาบาลอื่นก็มีเปาโล
ครับ2 ราย
มีพญาไท
พญาไท2ราย
ธนบุรี
ธนบุรี2รายโรงพยาบาลเจ้าพระยา3ราย
ครับ
ครับที่ยื่นความจำนงมานะครับ
ที่เหลือ
แล้วก็มีโรงพยาบาลสมิตเวช2ราย แล้วก็ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ซึ่งเรื่องกำลังอยู่ในคณะกรรมการของโรงพยาบาลครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ โครงการนี้จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนทีนี้
ครับเรา
ผมได้ยินมาว่าศัลยแพทย์ ทั้ง เมืองไทยเราเนี่ย
ครับ
มีจำนวนจำกัด
ครับ
แล้วก็เผอิญมีนายแพทย์ท่านหนึ่ง
ครับ
ซึ่งไปอยู่ที่อเมริกาเป็นแพทย์ผู้มีชื่อเสียงคือคุณหมอกิติพันธ์วิสุทธารม
ครับ ครับ ครับ
ท่านผู้นี้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยใช่ไหมครับ
คุณหมอกิติพันธ์นี่ เป็นเพื่อนกันกับผมเป็นคลาสเป็นเพื่อนเรียนหนังสือชั้นเดียวกัน
นะฮะ
นะแล้วเขาไปผ่าตัดหัวใจ ผมมาผ่าตัดทางก้น
อ๋อ
นะครับ คนละทาง
<coughs> อ๋อคนละทางกันเลยนะฮะ
นะฮะ อันนี้
คือทางบนกับทางล่างนะฮะ
ครับ คุณหมอกิติพันธ์ ไปศึกษาเล่าเรียนหลังจากที่ จบจากเมืองไทยแล้วเนี่ยนะครับก็ไป เรียนต่อทางผ่าตัดหัวใจครับที่
ครับครับ ที่อเมริกา
ครับที่อเมริกาครับ
อันนี้ผมว่าผมจะคุยกับคุณหมอกิติพันธ์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ ท่านกำลังมาอยู่ที่ในเมืองไทย
ครับทีนี้อีกนิดเดียวครับที่ผมกล้า
นะฮะ
รับโครงการนี้ไว้เนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็มีคุณหมอกิติพันธ์เนี่ยครับจะต้องผ่าตัดยืนพื้นให้ฮะโดยที่เก็บส่งบินไม่ได้เขาอุทิศ
ครับ เรียกว่าพาฟรี
ค่า ผ่าฟรีนะฮะ
ครับ
แล้วยังแถมหาเงินมาช่วยเหลือโครงการนี้อีกต่างหาก
นั่น
นะครับ
นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับในการที่เราจะทำโครงการผ่าตัดหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลได้สำเร็จเรียบร้อย
ครับ ครับ
ในคราวต่อไป ท่านก็จะได้พบกับคุณหมอกิติพันธ์ซึ่งผมจะได้คุยถึงเรื่องรายละเอียดในการผ่าตัดในเรื่องนี้ต่อไปครับ ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณหมออรุณและขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ